สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มดูกัน คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ก็จะเหลือแค่ดาวราหูเล็งลัคนานะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวย้ายกันเยอะนะคะ ในเดือนพฤษภาคมไป ก็จะเหลือดาวราหูและเป็นเกษตร เด่นในเรื่องคนที่มาติดต่อสัมพันธ์ด้วย เด่นในเรื่องปัตตนิคู่ครองอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือเข้ามาที่จะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของดาวราหูนี้นี่เอง ทีนี้ พอเดือนมิถุนายนวันที่สองนะคะ วันที่สองมิถุนายนเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ย ก็ส่งผลส่งอิทธิพล ให้กับคุณในแง่ ที่ว่า เป็นลักษณะที่ว่า คุณก็จะมี connection ใหม่ๆ คุณก็จะมีเพื่อนเข้ามาหาคุณเยอะหน่อยในช่วงจังหวะนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การที่เราปฏิสัมพันธ์กับคน หลากหลายเนี่ยนะคะ บางทีก็สร้างปัญหาให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะจะเห็นได้ว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ และก็เป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะ ทีนี้สหัชชะกับกัมมะเนี่ยนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนสุภะนะคะ อยู่ในเรือนสุภะก็ถือว่าดี ถือว่าส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จต่างๆ ในด้านการติดต่อ การเจรจา ในในด้านการพบปะเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสได้พบ ได้ เขาเรียกว่าได้ออกสู่สังคม มากหน้าหลายตา แต่ขณะเดียวกันถ้าเราดูอีก การโคจรของดาวอีกอีกดวงหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนั่นเองนะคะ ก็โคจรเข้าสู่เรือนวินาศด้วย เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ เราก็อย่าไปคาดหวังหรือมองแต่ด้านดีด้านเดียวในการติดต่อในการสัมพันธ์ เพราะบางทีก็อาจจะมีผลเสียแฝงอยู่ก็ได้นะคะ หรือมีความเสียหายอะไรบางอย่างแฝงอยู่ก็ได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ ดาวอังคารเขามีการย้าย เขาก็ย้ายในวันที่หก ในวันที่หก มิถุนายน แต่ก่อนที่ดาวอังคารย้ายดาวพุธย้ายก่อนนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่สาม มิถุนายน เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านาที เขาโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ ดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรในเรือนลาภะลาภผลต้องดีนะคะ เด่นในเรื่องคนช่วยเหลือของคุณนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้มีความรู้ เด่นในเรื่องเงินทอง การหารายได้จากเริ่มติดขัดก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นเลย ในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วพอวันที่สามผ่านไปวันที่หกดาวอังคารเข้ามาทับลัคอ่าอังคารเข้ามาทับลัคเนี่ยอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะช่วงนี้คุณก็จะเด่นด้วยนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ดีมีความประสบความสำเร็จได้ดี ได้รวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อนเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องการบุ่มบามในการตัดสินใจอะไรต่างๆต้องค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบรอบคอบหน่อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทำอะไรจะเป็นช่วงที่เด่นในเรื่อง ความประสบความสำเร็จได้ดีนะคะเพราะว่าอังคารตรงนี้ก็เป็นอังคารยงยศด้วยนะคะทำอะไรก็เหมือนราบรื่นมีคนช่วยเหลือแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะพอหลังวันที่หกไปวันที่สิบห้าค่ะสิบห้ามิถุนาดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ดาวอาทิตย์ก็เจอดาวพุธเป็นดาวคู่ปัญญาแล้วก็เจอดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวพฤหัส ลาภผลคุณค่อนข้างเด่นเลยในจังหวะนี้คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ถ้าดาวพฤหัสดาวพุธดาวอาทิตย์ไม่ใช่กาลีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะเด่น ในเรือนลาภะนั่นเอง ได้ลาภผลที่ดีได้รายได้ที่ดีรอคอยรายได้อะไรก็มักจะประสบความสำเร็จได้ทำอะไรแล้วเกิดผล เกิดลาภผลที่ดีเกิดผลประโยชน์ที่ดีนะคะแล้วพอหลังวันที่สิบห้าไปวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำกลับเข้าสู่เรือนธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นเรือน คู่มิตร ของตัวเองนะคะคู่ธาตุไม่ใช่คู่มิตรคู่ธาตุของตัวเองอ่าแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเกตด้วยแต่อยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาระมัดระวังเรื่องการใช้เงินนะคะให้มากหน่อยในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะมีความเสียหายในการ ใช้เงินก็ได้เพราะว่าอาจจะใช้เงินไปมากไปหน่อยเผลอใช้ไปหน่อยหรือใช้เงินไปกับ คนในความปกครองของเรา นะคะอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แล้วก็บางทีก็ไม่ทันได้คิดละเอียดรอบคอบในการใช้จ่ายเอาความต้องการเป็นหลักก็ทำให้เราเสียเงินเสียทองใช้เงินเยอะไปนะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของคนลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะดาวคู่ครองเด่นแต่การที่เป็นดาวราหูเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะต้องคู่ครองมาจากต่างถิ่น มาจากแดนไกล มาจาก เขาเรียกว่า มาจากต่างจังหวัด <laughs> ถ้าเราแบบใกล้สุดนะคะต่างจังหวัด หรือมีความแตกต่างด้านอายุนะคะไม่ว่าจะน้อยกว่ามากๆหรือแก่กว่ามากๆหรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะพบเจอได้นะคะใครที่เป็นโสดรอคอยความรักช่วงจังหวะนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีได้พบคู่ได้นะคะ ก็เป็นความรักที่เหมือนจะเข้ามาได้เร็วด้วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครเป็นโสดคนลัคนาราศีสิงห์อาจจะพบเจอความรักได้นะคะอย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีสิงห์ต้องดูแลเรื่องอารมณ์เรื่องสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะแล้วก็จัดระเบียบชีวิตให้ดีๆการเงินการงานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโอเค การเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะแต่ลาภผลค่อนข้างที่จะดี ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็มีความประสบความสำเร็จได้อยู่แต่ว่าอาจจะมีความเหนื่อยมากหน่อยอาจจะมีงานเยอะงานจุกจุกจิกจิกเข้ามานะคะเราเป็นงานที่ช่วยเหลือคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีสติรอบคอบก็จะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ